อยากรวย อย่าแค่ฝัน จงลงมือทำ ทุกคนล้วนอยากประสบความสำเร็จ อยากมีรายได้ อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่มีไม่กี่คนที่กล้าจะเริ่มต้น เส้นทางแห่งความสำเร็จ ไม่ได้เริ่มจากเงินทองหรือโชคชะตา แต่มันเริ่มต้นจากการตัดสินใจและลงมือทำ วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับแนวคิดที่เปลี่ยนชีวิตคนมาแล้วนับล้าน พร้อมตัวอย่างจริง ที่จะพิสูจน์ว่าคุณก็ทำได้ ถ้าคุณลงมือ ความเชื่อคือจุดเริ่มต้น ไม่มีความสำเร็จใดในโลกที่เกิดจากความสงสัย คนส่วนใหญ่ล้มเหลวเพราะ ไม่เชื่อว่าตัวเองทำได้ ผมจะเล่าเรื่อง ชายวัย 50 ปี ที่เริ่มขายของออนไลน์จากศูนย์ จนสร้างรายได้หลักแสนต่อเดือน เพราะเชื่อว่าตัวเองทำได้ ยังไม่สาย ถ้าคุณเชื่อว่าคุณทำได้ คุณก็จะมองเห็นทาง ถ้าคุณไม่เชื่อ ต่อให้มีโอกาส ก็จะมองไม่เห็นมันเลย หารายได้ในยุคนี้ มีมากกว่าที่คิด รายได้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ งานประจำ อธิบายแนวทางรายได้แบบต่างๆ งานฟรีแลนซ์ เช่น เขียนบทความ กราฟิก ขายของออนไลน์ทับ Affiliate ช่องทาง TikTok ทับ YouTube ทับ Shopee ทับ Lazada ยกตัวอย่างคนธรรมดา แม่บ้านเปิดเพจทำอาหารจนมีสปอนเซอร์เข้า วัยรุ่นใช้เวลา 2 ชั่วโมงต่อวันทำ TikTok ขายของกำไร 20,000 ต่อเดือน ถ้าคุณมีมือถือ คุณก็มีเครื่องผลิตเงิน ถ้าคุณมีเวลาว่าง คุณก็มีโอกาสสร้างชีวิตใหม่ 3 ขั้นตอน เปลี่ยนตัวเองให้หาเงินเก่ง 1. รู้ว่า เราเก่งอะไร หรือสนใจอะไร ถนัดพูดทำคลิป ถนัดเขียนทำบทความทับรีวิวสินค้า ถนัดขายทำ TikTok Affiliate 2. เรียนรู้จากของฟรี YouTube ทับคอร์สฟรีทับอ่านบทความ ทุกทักษะหาเรียนได้จาก YouTube AI ขายของ เขียนบท ทำคลิป 3. ลงมือทำให้ได้ 30 วันติด ไม่ใช่แค่เรียนต้องทำจริง จาก0 equals เริ่มต้น จากเริ่มต้น equals เก่ง จากเก่ง equals รวย 30 วันอาจยังไม่เห็นผลลัพธ์ แต่ 30 วันที่คุณลงมือ จะเปลี่ยนอนาคตคุณตลอดไป ทำอะไรถึงจะรวย คนรวยคิดแบบนักสร้าง ไม่ใช่แค่นักใช้ คิดแบบเจ้าของ สร้างระบบขายซ้ำปั้นช่องสร้างแบรนด์ ยกตัวอย่าง พนักงานบริษัท เริ่มขายของตอนเย็น เดือนละ 5,000 ถึง 50,000 บาท ความรวยไม่จำเป็นต้องใช้เงินเริ่มต้น แต่ต้องใช้ความตั้งใจที่ไม่เลิกกลางทาง ถ้าคุณไม่เริ่มวันนี้ คุณก็จะอยู่ที่เดิมในอีก1 ปีข้างหน้า อย่ารอให้พร้อม เพราะความพร้อมไม่เคยมา จงเริ่มจากสิ่งเล็กๆที่คุณทำได้ตอนนี้ แล้วทำมันทุกวัน สุดท้าย คนที่รวย คือคนที่กล้าทำซ้ำในวันที่ไม่มีใครเห็น และวันหนึ่ง คุณจะเป็นคนที่ใครๆมองขึ้นมา แล้วพูดว่าเขาโชคดี ทั้งที่คุณรู้ว่ามันไม่ใช่โชค แต่มันคือการลงมือทำ ทุกคนอยากประสบความสำเร็จ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่เปลี่ยนตัวเองได้ คำคมบางคำ เปลี่ยนทั้งทัศนคติ และทัศนคติที่ดี เปลี่ยนทั้งชีวิต อย่ารอให้โอกาสมา แต่จงสร้างโอกาสขึ้นมาเอง หลายคนรอโชคดี รอคนชวน รอสิ่งที่ยังมาไม่ถึง คนที่ประสบความสำเร็จไม่เคยรอ เขาสร้างโอกาสจากสิ่งที่มี ตัวอย่าง ชายคนหนึ่งไม่มีเงินเรียนต่อ แต่เริ่มเขียนบทความลงเพจฟรีๆ จนมีคนจ้างเขียน สร้างรายได้หลักหมื่น ปัจจุบันมีคอร์สสอนเขียนของตัวเอง อย่ารอให้มีทุนก่อน จงเริ่มจากทักษะก่อน ถ้าคุณเหนื่อย ก็แค่พัก แต่อย่าหยุด เส้นทางการเปลี่ยนแปลงตัวเองมันเหนื่อย แต่ความเหนื่อยไม่ใช่เหตุผลให้เลิก ตัวอย่าง นักวิ่งมาราธอนที่แพ้หลายสนาม แต่ไม่เลิกซ้อม ปีที่ 3 คว้าแชมป์ระดับประเทศ เขาบอกว่ามีวันอยากเลิก แต่ไม่เคยหยุดซ้อมนานกว่า1วัน ความพยายามไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่การไม่ยอมแพ้คือเรื่องใหญ่ คนที่คุณจะกลายเป็น ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณทำซ้ำๆทุกวัน ความสำเร็จคือผลรวมของพฤติกรรมประจำวัน ไม่ต้องทำใหญ่แต่ต้องทำซ้ำ หญิงสาวเริ่มตื่นตี 5อ่านหนังสือวันละ 20 นาที ผ่านไป1ปี เธอเปลี่ยนจากพนักงานธรรมดา สอบทุนปริญญาโทไปต่างประเทศได้ เพราะเธอสะสมความรู้ทีละน้อย ถ้าคุณอยากเปลี่ยนอนาคตให้เปลี่ยนนิสัยประจำวัน ความกลัวจะหายไปเองเมื่อคุณเริ่มลงมือทำ กลัวเริ่มต้น กลัวไม่ดีพอดี กลัวคนอื่นพูด แต่คนที่ประสบความสำเร็จเขากลัวเหมือนคุณ แค่เขาทำทั้งที่กลัว ตัวอย่าง วัยรุ่นคนหนึ่งอยากเป็นยูทูบเบอร์ แต่กลัวโดนบูลลี่ เริ่มทำคลิปแบบไม่เปิดหน้า ทำต่อเนื่อง 6 เดือน ปัจจุบันมีผู้ติดตาม 500,000 คน ความกลัวจะชนะคุณถ้าคุณยอมแพ้มัน แต่ถ้าคุณเริ่มทำ ความกลัวจะเล็กลงทุกวัน ความสำเร็จไม่ใช่จุดหมายแต่เป็นกระบวนการ หลายคนคิดว่าสำเร็จคือเป้าหมาย แท้จริง มันคือกระบวนการเรียนรู้เติบโต ล้มแล้วลุก ตัวอย่าง เจ้าของแบรนด์รองเท้าหนึ่ง เริ่มจากโรงงานเล็กๆ ล้มมาแล้ว3ครั้ง เคยเกือบไม่มีเงินจ่ายลูกจ้าง แต่ทุกครั้งที่ล้ม เขาพัฒนากระบวนการ ปัจจุบันส่งออกไป8ประเทศ จงรักกระบวนการมากกว่าผลลัพธ์และผลลัพธ์จะตามมาเอง ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ ถ้าคุณไม่ยอมเปลี่ยนเอง ไม่มีโค้ชไม่มีคอร์ส ไม่มีใครช่วยคุณ ถ้าคุณไม่เริ่มจากตัวเอง คนที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง คือคนที่ รับผิดชอบชีวิตตัวเอง 100% ตัวอย่าง ชายที่เคยติดหนี้บัตรเครดิต 12 ใบ หยุดโทษเศรษฐกิจ หยุดใช้บัตร เริ่มจากขายของมือสอง ปัจจุบันปลดหนี้หมด และมีทุนเปิดร้านของตัวเอง ถ้าคุณไม่ลุก ชีวิตคุณจะไม่ขยับ จงใช้ชีวิตในแบบที่ คุณจะภูมิใจเมื่อมองย้อนกลับมา ทุกวันคือบทหนึ่งของชีวิต และเราเขียนมันด้วยการกระทำของเราเอง ตัวอย่าง หญิงสาวเลือกลาออกจากงานที่ไม่ชอบ ไปทำอาสาสมัครที่ต่างจังหวัด สุดท้ายได้ทำงานด้านที่รัก และสร้างความเปลี่ยนแปลงให้คนหลายร้อยคน สุดท้ายเราไม่ได้เสียใจในสิ่งที่เราทำ แต่เรามักเสียใจในสิ่งที่เราไม่ได้ทำ คำคมบางคำเปลี่ยนแค่ความคิด แต่ถ้าคุณลงมือมันจะเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิต โลกนี้ไม่เลือกคนเก่ง โลกนี้เลือกคนที่ไม่ยอมแพ้และไม่หยุดเติบโต และคุณคือคนหนึ่งในนั้นถ้าคุณเริ่มตอนนี้ คำถามที่คุณต้องถามตัวเองวันนี้ ฉันใช้ชีวิตแบบรอคอยหรือสร้างโอกาส ลองเขียน list สิ่งที่คุณอยากทำ แล้วตอบให้ได้ว่า รออะไรอยู่ ถ้าไม่ติดเงินไม่ติดคนอื่น วันนี้คุณเริ่มอะไรได้ทันที แบบฝึกหัด เขียนหนึ่งโอกาสที่คุณจะสร้างเองใน 7 วันข้างหน้าทำให้ได้แม้มันจะเล็ก เช่น ถ่ายคลิปแรก โพสต์ขายของ สมัครคอร์สฟรี กำหนดเวลาพักแบบไม่ให้หลุดเป้าหมาย เหนื่อยให้พัก แต่อย่าหยุด พักไม่ได้แปลว่าเลิก วางตารางพักแบบมีสติ เช่นพักวันอาทิตย์ แต่จันทร์กลับมาเต็มที่ คำถามย้อนคิด คุณพักเพราะเหนื่อย หรือพักเพราะกลัวความยาก คุณยังจำเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้ไหม วินัยเล็กๆ ที่เปลี่ยนอนาคตได้ คุณคือสิ่งที่คุณทำทุกวัน ไม่ใช่สิ่งที่คุณทำแค่ตอนมีแรงบันดาลใจ แนวคิดเสริม แรงบันดาลใจหมดได้ แต่วินัยจะอยู่ ถ้าอยากสำเร็จ จงสร้างกิจวัตรแม้เล็ก แบบฝึกหัด สร้างนิสัยหนึ่งอย่างที่คุณจะทำทุกวัน เช่น อ่านหนังสือ 10 หน้า เขียน to do list ทำต่อเนื่องให้ได้ 21 วัน แผนรับมือความกลัวที่เกิดขึ้นจริง ความกลัวไม่เคยหาย แต่มันเบาลงเมื่อคุณเริ่มทำ เทคนิคเสริม ถามตัวเองว่าสิ่งที่กลัวจะเกิดขึ้นจริงไหม เขียนสิ่งที่กลัวออกมา แล้วว่าหาวิธีลดความเสี่ยง เช่น ถ่ายคลิปแบบไม่โชว์หน้า ความสำเร็จเท่ากับกระบวนการบวกความต่อเนื่อง ทุกครั้งที่คุณล้ม คุณได้เข้าใกล้สิ่งที่ work มากขึ้นหนึ่งขั้น แนวคิดเสริม ให้รางวัลตัวเองกับความพยายามไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ ถามตัวเองวันนี้เราเรียนรู้อะไรเพิ่ม แบบฝึกหัดเขียน3ความกลัวที่หยุดคุณอยู่ หาทางลงมือแม้ยังกลัว แบบฝึกหัด เขียน1บทเรียนที่คุณได้จากความล้มเหลวล่าสุด เขียนสิ่งที่จะปรับปรุงรอบหน้า รับผิดชอบ 100% ต่อชีวิตตัวเอง ชีวิตเรา เราเขียนบทเองทุกวันจะยอมให้ใครเขียนแทน แนวคิดเสริม หยุดโทษพ่อแม่ระบบคนอื่น ทุกการเปลี่ยนแปลงเริ่มจากยอมรับว่าเราควบคุมได้ แบบฝึกหัด เขียนหนึ่งพื้นที่ในชีวิตที่คุณอยากควบคุมเพิ่ม เช่นการเงิน สุขภาพ ตั้งเป้าหมายเล็กๆ และลงมือภายใน 3 วัน สร้างชีวิตที่คุณจะภูมิใจ คุณอยากให้เรื่องราวชีวิตคุณเป็นแบบไหน เมื่อคุณเล่าให้ลูกฟัง ใช้ชีวิตให้มีความหมาย ไม่ใช่แค่มีเงิน ทุกวันที่เราตื่นมา คือโอกาสเขียนหน้าถัดไปของหนังสือชีวิตแบบฝึกหัด เขียนจดหมายถึงตัวเองในอีก 5 ปีข้างหน้า บอกว่าคุณอยากเป็นคนแบบไหน และถามว่าถ้าอยากเป็นแบบนั้นวันนี้ควรเริ่มอะไร คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองทั้งหมดในวันเดียว แต่ถ้าคุณเริ่มเปลี่ยนทีละนิด ทุกวันจะมีค่ามากกว่าที่คุณคิด คำคมไม่ได้เปลี่ยนชีวิตคุณ แต่การลงมือทำตามคำคมนั้นต่างหากที่จะเปลี่ยนอนาคตของคุณ